ทำความเข้าใจกับราคา Bid และราคา Ask ง่ายๆ จะว่าไประบบการซื้อขายในตลาดหุ้นก็คล้ายๆ กับการประมูลที่นักเทรด ในตลาดสามารถเสนอราคาซื้อ และราคาขายหลักทรัพย์ต่างๆ ได้ โดยนักเทรดจะต้องพิจารณาตัวเลือกด้านราคาทุกครั้งก่อนตัดสินใจตั้งออเดอร์ ที่สำคัญนักเทรดจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจวิธีอ่านราคาเสนอซื้อ Bid และเสนอขาย Ask เพื่อรักษาผลประโยชน์ในการเทรด และโอกาสในการซื้อขายที่ได้กำไรรวมถึงวางแผนทั้งในระยะสั้น และระยะยาวจากมูลค่าการซื้อขายในปัจจุบัน ราคา Bid และราคาต่างกันยังไง ราคา Bid และราคา Ask ผู้ซื้อจะระบุราคา Bid หรือเสนอราคาที่ต้องการซื้อนั่นเอง ผู้ขายจะกำหนดราคาหรือราคาที่ต้องการขายสินทรัพย์นั้นๆ ด้วยเทคโนโลยีการเทรดที่มีการพัฒนาในปัจจุบันทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายไม่จำเป็นต้องคอยดำเนินการหาราคาซื้อหรือขายที่ตรงกับความต้องการด้วยตัวเองอีกต่อไป เพราะโบรกเกอร์ผู้ให้บริการจะดำเนินการจับคู่การซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดให้เองแต่อาจจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเล็กน้อย ซึ่งส่งผลต่อราคาจริงที่นักเทรดได้รับ ทุกครั้งที่นักเทรดซื้อหรือขายหลักทรัพย์ต่างๆ ระบบจะประมวลผลด้วยเงื่อนไข ในการดำเนินการซื้อขาย ซึ่งโดยส่วนใหญ่นักลงทุนมักต้องการให้ธุรกรรมนั้นๆ เสร็จสมบูรณ์อย่างรวดเร็ว คอนเซปต์ของราคา Bid และ Ask ในปัจจุบันโปรแกรมเทรดได้ถูกพัฒนาขึ้น เพื่อให้สามารถดูราคาเสนอซื้อของสินทรัพย์ต่างๆ ได้ โดยสิ่งที่นักเทรดจะต้องระลึกไว้เสมอคือราคาซื้อ Bid จะน้อยกว่าราคาขาย Ask เสมอ สมมุติว่าท่านต้องการซื้อหุ้นท่านก็จะต้องจ่ายตามราคาเสนอขาย Ask และหากท่านต้องการที่จะขาย short sell หุ้นท่านก็จะได้รับผลตอบแทนจากราคาเสนอซื้อ Bid นั่นเอง โดยจะมีค่าสเปรดเป็นส่วนต่างระหว่างราคา Bid และราคาเป็นค่าคอมมิชชั่น หรือค่าธรรมเนียมที่โบรกเกอร์ได้รับในการเป็นตัวกลางระหว่างการทำธุรกรรมระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย คำสั่งตลาด Market Order สำหรับการทำธุรกรรมแบบทันที คำสั่งตลาด Market Order เป็นตัวเลือกคำสั่งซื้อขายหลักที่นักเทรดมักใช้ เนื่องจากเป็นตัวเลือกในการออกออเดอร์ที่รวดเร็วที่สุด ในการซื้อหรือขายสินทรัพย์ตามราคาตลอด ในทันทีแต่ก็มีข้อเสีย เนื่องจากนักเทรดอาจได้รับราคาซื้อที่สูงกว่า หรือราคาขายที่ต่ำกว่าการระบุราคาเอง ออเดอร์ประเภทนี้จะใช้งานได้ดีเฉพาะในกรณีที่นักเทรดต้องการเปิดออเดอร์ซื้อ long buy หรือขาย short sell โดยเร็วที่สุดเพื่อครอบครองหรือขายสินทรัพย์ทันที โดยไม่ต้องรอให้ราคาลงหรือขึ้นไปถึงระดับที่ท่านระบุเอง สรุปเกี่ยวกับราคา Bid และ Ask แม้จะมีเรื่องของสเปรดเข้าเกี่ยว แต่นักเทรดส่วนใหญ่ก็ยังคงเลือกเทรด ด้วยวิธีการแลกเปลี่ยนราคา Bid และราคา Ask โดยใช้วิธีแก้ปัญหาค่าธรรมเนียมที่แสนแพงจากสเปรดด้วยการมองหาโบรกเกอร์ที่มีสเปรดแคบๆ และต่ำที่สุดในตลาดแทน ทั้งนี้หากท่านไม่อยากจ่ายค่าสเปรดหรือส่วนต่างระหว่างราคา Bid และ Ask เราขอแนะนำให้ท่านเทรดแบบ Paper Trading แทนอย่างไรก็ตามนักเทรด จะต้องทำความเข้าใจข้อดีและข้อเสียของการเทรดแต่ละรูปแบบ ให้ดีเสียก่อนเพื่อพิจารณาว่าการเทรดแบบใดให้ความได้เปรียบกับนักเทรดมากกว่ากัน โดยวิธีที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นด้วยรูปแบบการเทรด ด้วยราคา Bid และ Ask แบบง่ายๆ ที่นักเทรดนิยมใช้กันมากที่สุด